คุณจะเชื่อไหม สาวน้อยถูกบังคับให้แต่งงานกับชายชราที่แม่เลือก แต่เมื่อเธอได้พบเขาอีกครั้ง กลับพบว่าเขาเป็น CEO หนุ่มหล่อ และซ่อนความลับที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเธอได้ตลอดไป คุณพร้อมหรือยัง ที่จะค้นหาความจริงทั้งหมดไปพร้อมกัน เช้าวันนั้น อากาศเย็นเฉียบลมหนาวพัดผ่านหน้าต่างไม้ที่เก่าและสั่นคลอน เสียงแม่ตะโกนจากห้องครัวทำให้มีนาสะดุ้งสุดตัว เตรียมตัวให้พร้อมนะมีนา วันนี้เจ้าบ่าวของลูกจะมาดูตัว หัวใจของเธอเหมือนหยุดเต้น มือเย็นเฉียบ เหงื่อซึมออกจากฝ่ามือแม่ จะอยู่ในอากาศที่เย็นจนขนลุก เธอก้าวออกจากห้องด้วยชุดสีขาวเรียบๆ แต่ในใจกลับปั่นป่วนไปด้วยความกลัว เธอไม่เคยรักใคร ไม่เคยคิดจะออกเรือนเร็วขนาดนี้ แต่แม่ย้ำว่าเราต้องทำเพื่อครอบครัว เสียงรองเท้าหนังดังขึ้นจากนอกบ้าน เขามาแล้วแม่พูดเสียงสั่นแต่แฝงความดีใจ มีนากลืนน้ำลาย ในหัวเธอคิดถึงคำลือ ชายคนนั้นแก่กว่าแม่อีก เขามีเงินมีอำนาจแต่หน้าตาน่ากลัว ประตูเปิดออกอย่างช้าๆ เธอก้มหน้าไม่กล้ามอง กลิ่นน้ำหอมผู้ชายแพงลอยเข้ามาแตะจมูก เสียงทุ้มเยือกเย็นเอ่ยขึ้นเบาๆ คุณคือ มีนาใช่ไหมครับ เสียงนั้นทำให้เธอขนลุก ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะมันอบอุ่นเกินคาด มีนาค่อยๆเงยหน้า และสิ่งที่เธอเห็นทำให้ร่างทั้งร่างแข็งค้าง ชายหนุ่มตรงหน้า ไม่ใช่ชายแก่ผมหงอกอย่างที่เธอจินตนาการ แต่เป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ ผิวขาวสะอาด ใบหน้าเรียบคมดั่งสลักจากหินอ่อน ดวงตาคมเข้มจนหัวใจของเธอสั่นสะเทือน เขายิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ทั้งอ่อนโยนและเย็นชาในเวลาเดียวกัน ผมชื่อรวิศเขาเอ่ย และผมคือเจ้าบ่าวของคุณ มีนาเบิกตากว้าง แม่ของเธอยิ้มทั้งน้ำตา แต่ในใจของมีนากลับเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมชายหนุ่มคนนี้ถึงต้องแต่งงานกับเธอ เด็กสาวบ้านจนไม่มีแม้แต่ชื่อเสียง แววตาของเขาเหมือนซ่อนบางสิ่งไว้ เยือกเย็นแต่แฝงความเศร้า เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่เงามืดที่ลึกลับและอันตราย เมื่อแม่เดินออกไป เขาก้าวเข้าใกล้เธออีกนิด เสียงหายใจของเขาอุ่นร้อนจนสัมผัสถึง อย่ากลัวเลย เขาพูดช้าๆ ฉันอาจไม่ใช่คนที่เธอคิดว่าแก่ มีนาเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง หมายความว่ายังไงคะ เธอถามเสียงสั่น รวิศยกยิ้มมุมปาก หยิบกล่องเล็กๆออกจากกระเป๋า เปิดออกเผยตราโลโก้บริษัทใหญ่ระดับประเทศ ฉันคือ CEO ของบริษัทนี้เขากล่าว เสียงเยือกเย็นแต่มั่นคง และวันนี้ เธอกำลังจะกลายเป็นภรรยาของฉัน มีนาก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เธอไม่รู้ว่านี่คือโชคชะตา หรือกับดักที่กำลังเริ่มต้น มีนายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงจนกลบเสียงทุกอย่างในห้อง สายตาของรวิศจ้องลึกเข้าไปในดวงตาเธอ จนรู้สึกเหมือนเขาสามารถมองทะลุความคิดทั้งหมด แสงแดดอ่อนจากหน้าต่างสาดเข้ามา ตกกระทบที่แก้มของเขา เผยให้เห็นโครงหน้าเรียวคม และดวงตาที่ซ่อนรอยเศร้าไว้ลึกๆ ทำไมถึงเป็นฉัน มีนาพูดเสียงแผ่ว เสียงสั่นจนแทบจะไม่ออกจากลำคอ รวิศนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงเรียบ เพราะเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่ฉันเลือก แต่เป็นผู้หญิงที่ชะตาเลือกให้ฉัน คำพูดนั้นเหมือนมีน้ำหนักหลายตัน มันกดทับอยู่กลางอกของเธอ มีนากัดริมฝีปากแน่น พยายามกลั้นน้ำตาที่เอ่อคลอ แม่บอกว่า ถ้าฉันแต่งงานกับคุณครอบครัวจะมีเงินรักษาน้อง เธอกล่าวเสียงสั่น แต่ฉันไม่รู้เลยว่าจะต้องเจอกับอะไรหลังจากนี้ รวิศเดินเข้าไปใกล้ ก้าวของเขาแน่นหนักแต่มั่นคง จนมีนาถอยหลังไปชนกับโต๊ะไม้ด้านหลัง เสียงกระถางดอกไม้หล่นลงแตกดังเพลง เธอสะดุ้งสุดตัว ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ เขาหยุดอยู่ตรงหน้าเธอพอดี เพียงแค่คืบเดียวระหว่างกัน กลิ่นน้ำหอมของเขา กลิ่นของความหรูหราและความลึกลับ มันผสมกับกลิ่นไม้เก่าของบ้านจนชวนให้เวียนหัว ฉันไม่ต้องการให้เธอกลัว เสียงของเขานุ่มลง แต่ฉันก็ไม่ต้องการให้เธอหนี มือของเขายื่นมาช้าๆ แต่ที่ข้อมือของเธออย่างแผ่วเบา สัมผัสนั้นอุ่นร้อนจนเธอรู้สึกเหมือนถูกไฟลวก ฉันรู้เขากล่าวต่อ ว่าเธอไม่อยากแต่งงานกับฉัน มีนาส่ายหน้าเบาๆ น้ำตาหยดแรกไหลลงบนแก้ม แต่ฉันสัญญารวิศพูดต่อ ว่าเธอจะไม่ต้องเสียใจที่ยืนอยู่ข้างฉัน คำสัญญานั้นฟังดูสวยงาม แต่ในดวงตาของเขามีเงาลึกลับบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของรวิศดังขึ้น เขามองหน้าจอเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะรีตาและกดรับด้วยสีหน้าตึงเครียด ว่าไงเขาพูดเสียงต่ำ น้ำเสียงเปลี่ยนจากอบอุ่นเป็นเยือกเย็นอย่างฉับพลัน มีนามองเขา เธอไม่รู้ว่าใครอยู่ปลายสาย แต่คำพูดต่อมาของเขาทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ให้จับตาดูเธอไว้อย่าให้หนีไปไหนอีก เขากดวางสาย ความเงียบเข้าปกคลุมทั่วทั้งห้อง เธอรู้สึกได้ถึงอากาศที่เริ่มหนาวเย็น เย็นจนปลายนิ้วชา เมื่อกี้ คุณพูดว่าอะไรนะคะ เสียงของมีนาเบาเหมือนกระซิบ รวิศหันกลับมามองเธอ รอยยิ้มของเขาอ่อนโยนอีกครั้งแต่ในแววตานั้นมีบางอย่างที่เปลี่ยนไป อย่าคิดหนีเลยนะมีนาเขาพูดช้าๆ เพราะตั้งแต่วันนี้ไปเธอเป็นของฉันแล้ว หัวใจของเธอสั่นสะท้าน ราวกับถูกพันธนาการไว้ด้วยสายใยที่มองไม่เห็น เธอกลืนน้ำลาย พยายามฝืนยิ้ม แต่ข้างในกลับเต็มไปด้วยคำถามและความหวาดกลัว ใครกันแน่คือชายคนนี้ เขาเป็น CEO หนุ่มผู้มีอำนาจ หรือเป็นใครบางคนที่แม่ตั้งใจให้เธอเจอ เสียงสายลมพัดผ่านหน้าต่างอีกครั้ง ผ้าม่านสะบัดเบาๆเหมือนคำเตือนจากโชคชะตา ว่าชีวิตของเธอกำลังจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มีนายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ขาของเธอสั่นจนแทบยืนไม่ไหว หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองศึก เธอมองชายหนุ่มตรงหน้าที่ตอนนี้ดูทั้งน่าหลงไหลและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน รวิศเดินเข้ามาใกล้อีก จนระยะห่างระหว่างกันเหลือเพียงลมหายใจเดียว อย่ามองฉันแบบนั้นสิ เขาพูดเสียงต่ำ ฉันไม่ได้จะทำร้ายเธอ แต่อย่าลืมว่าตอนนี้เธออยู่ในสัญญาแต่งงานที่ไม่อาจถอยได้แล้ว คำว่าสัญญาทำให้มีนาขนลุกซู่ เธอรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่การแต่งงานธรรมดา แต่เป็นข้อตกลงบางอย่าง ที่แม่ของเธออาจไม่เคยบอกความจริงทั้งหมด คุณหมายความว่ายังไงคะ เสียงของเธอสั่นจนแทบไม่ออกจากปาก รวิศไม่ตอบทันที เขามองออกไปนอกหน้าต่างแสงแดดยามบ่ายส่องลอดผ้าม่านเข้ามาทำให้เงาของเขาทาบลงบนใบหน้าของเธอราวกับเงามืดที่ยึดครองหัวใจ มีบางอย่างที่เธอต้องรู้ เขาเอ่ยช้าๆ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ มีนาเม้มปากแน่น น้ำตาเริ่มคลออีกครั้ง ทำไมทุกคนต้องปิดบังฉันด้วยค่ะ รวิศหันกลับมามองเธอ แววตาของเขาเปลี่ยนไปอีกครั้ง จากเยือกเย็นเป็นเศร้า เพราะความจริงบางอย่างถ้าเธอรู้เร็วเกินไปมันอาจจะทำลายเธอ เธอยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมาจากอก ทำลายฉันเหรอ ทำไมต้องเป็นฉัน เขาเดินเข้ามาใกล้อีกครั้ง และพูดด้วยเสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่น เพราะเธอคือกุญแจสำคัญของสิ่งที่ฉันตามหามานาน มีนาเบิกตากว้าง คำพูดนั้นฟังดูเหมือนบทจากฝันร้าย แต่ในสายตาของเขาไม่มีวี่แววของการล้อเล่นแม้แต่น้อย เสียงประตูบ้านเปิดดังแอด แม่ของเธอเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม เป็นยังไงลูกถูกใจกันไหม มีนาหันไปมองแม่ด้วยแววตาเต็มไปด้วยความสับสน เธออยากพูดอยากถาม แต่รวิศเอื้อมมือมาจับมือเธอไว้แน่นก่อนที่เธอจะได้เอ่ยปาก ผมพอใจมากครับ เขาตอบแม่ด้วยน้ำเสียงนิ่ง และผมอยากจัดงานมั่นให้เร็วที่สุด แม่ของเธอยิ้มกว้างดวงตาเปล่งประกาย เหมือนคนที่รอคอยสิ่งนี้มานาน แน่นอนจ้าลูกสาวฉันจะได้มีอนาคตเสียที มีนากัดริมฝีปากจนเลือดซึม ในหัวของเธอเต็มไปด้วยคำถามนับร้อย แต่ไม่มีคำตอบใดเล็ดลอดออกมาจากปากใครเลย หลังจากรวิศกลับไป บ้านทั้งหลังเงียบสนิท มีนาเดินเข้าไปในห้อง มือของเธอยังรู้สึกถึงความร้อนจากการจับมือของเขาเมื่อครู่ เธอเปิดหน้าต่างมองออกไปนอกบ้าน ท้องฟ้าสีเทาเข้มเมฆดำเริ่มก่อตัวเหนือหลังคา เสียงฟ้าร้องดังเบาๆเหมือนคำเตือน แล้วเธอก็เห็นบางอย่าง รถสีดำคันหรูของรวิศจอดอยู่ไม่ไกลจากรั้วบ้าน และภายในนั้นเขายังไม่ขับออกไป ชายหนุ่มกำลังมองมาที่บ้านของเธอ ผ่านกระจกหน้ารถ สายตานั้นนิ่งเย็นแต่ลึกล้ำ เหมือนกำลังจับตามองทุกการเคลื่อนไหวของเธอ มีนาถอยหลัง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอรีบปิดม่านและทรุดตัวลงกับพื้น มือกุมอกแน่น นี่มันอะไรกันแน่ เธอพึมพำเบาๆ เสียงของเธอสั่น ทั้งกลัวทั้งสับสน และลึกๆในใจเธอรู้ว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่อันตราย ในคืนนั้น ฝนตกหนัก เสียงฟ้าผ่าดังสถานไปทั่วท้องฟ้า แต่สิ่งที่ทำให้มีนานอนไม่หลับ คือเสียงโทรศัพท์เครื่องเก่าที่ดังขึ้นกลางดึก เบอร์ที่ไม่รู้จัก ข้อความสั้นๆปรากฏบนหน้าจอ เธอรู้ไหมว่าเขาคือใครจริงๆ มือของเธอสั่น สายตาจ้องข้อความนั้นนิ่ง และก่อนที่เธอจะได้ตอบกลับ ไฟในห้องก็ดับสนิทในพริบตา ความมืดเข้าปกคลุมห้อง มีนานั่งนิ่งอยู่บนพื้น ใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงเสียงก้องของมันในอก ฝ่ามือเย็นเฉียบ น้ำตายังคงไหลเบาๆ โทรศัพท์ในมือสั่นอีกครั้ง แสงหน้าจอสาดสว่างในความมืด ข้อความถัดมาสั้นและชัดเจนกว่าเดิม อย่าคิดว่าคนที่เธอเห็นคือทุกอย่าง เสียงฝนด้านนอกดังแรงขึ้น ละอองน้ำกระแทกกระจกเป็นจังหวะ เหมือนฟังเสียงหัวใจของเธอเองที่สั่นรัว มีนาเริ่มรู้สึกถึงความกลัวที่แผ่ซ่านทั่วร่าง ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนถูกกดดัน แสงจากโคมไฟข้างถนนส่องลอดม่าน ทำให้เงาของต้นไม้ด้านนอกโยกไปมา เหมือนเงาต้องคำสาป เธอลุกขึ้นยืน ใจสั่นจนแทบเดินไม่ตรง สายตากวาดไปรอบห้อง ทุกมุมมืดดูเหมือนมีใครซ่อนอยู่ โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง คราวนี้สายเรียกเข้า ชื่อปรากฏบนหน้าจอเป็นชื่อเดียวกับชายหนุ่ม รวิศ มีนาใจเต้นแรง มือของเธอสั่นจนแทบกดรับไม่ถูก แต่ความอยากรู้และความกลัวผสมกันทำให้เธอกดรับ เสียงของเขาในสายเบาแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ฉันรู้ว่าเธอเห็นข้อความนั้นแล้ว เสียงทุ้มเยือกเย็นแต่มีบางสิ่งอบอุ่นซ่อนอยู่ แต่ฉันสัญญาว่าฉันจะปกป้องเธอเอง มีนาเงียบ น้ำตาไหลลงแก้ม แต่ฉันกลัวเธอพูดเสียงสั่น กลัวว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่ฉันคิดจริงๆ รวิศเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบเสียงเรียบแต่หนักแน่น ฉันไม่ใช่คนธรรมดา และฉันก็ไม่ต้องการให้เธอเป็นเหมือนคนอื่น มีนาเริ่มสับสน เขาพูดเหมือนกำลังสารภาพความลับบางอย่าง แต่เธอก็ไม่แน่ใจว่าเป็นความจริงหรือคำลวง ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูบ้านดังขึ้น หนักและรัวเหมือนใครบางคนพยายามบอกเหตุ มีนาสะดุ้ง มือกุมโทรศัพท์แน่น เธอไม่กล้าลงไปเปิด แต่รวิศในสายกลับพูดอย่างเยือกเย็น อย่าเปิดประตู ไม่ว่ามีใครก็ตาม ฉันอยู่ใกล้เธอแล้ว มีนาเบิกตากว้าง ใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนหยุดหมุน ฝนยังคงตกหนัก ลมพัดเข้ามาทำให้หน้าต่างสั่นอย่างแรง ในความมืด เสียงฝีเท้าแปลกปลอมดังขึ้นบนบันได ช้าๆแต่หนักแน่น เหมือนกำลังขึ้นมาหาเธอ มีนากลั้นหายใจ หัวใจเต้นรัว เธอรู้สึกถึงความอันตราย แต่ก็ไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ สายโทรศัพท์เงียบไป จากปลายสายรวิศไม่มีคำพูดใดอีก แต่เธอรู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้เธอจริงๆ เงามืดในบ้านเริ่มขยับ และบางอย่างที่เธอมองไม่เห็นกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ ฝนกระหน่ำแรงขึ้น ฟ้าผ่าเป็นจังหวะ มีนาไม่รู้ว่าจะหนีไปทางไหน ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นกับดัก และในใจเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ นี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอพึมพำเบา น้ำตายังคงไหล และในความมืดนั้น เธอรู้สึกได้ว่าชีวิตของเธอได้เปลี่ยนไปตลอดกาล ไม่มีทางย้อนกลับ เสียงฝีเท้าก้าวใกล้ขึ้น และเงามืดก็เริ่มปรากฏเค้าร่าง มีนาได้แต่ก้าวถอยหลังจนชนกำแพง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด และแล้ว เสียงหนึ่งเบาๆก็ดังขึ้น อย่ากลัวนะมีนา เสียงนั้นคุ้นเคย แต่แฝงความลึกลับ ทำให้เธอทั้งโล่งใจ และหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน ฝนยังคงตกหนัก และความลับทั้งหมดกำลังจะถูกเปิดเผยในคืนนี้ มีนาเงยหน้าขึ้นมองเสียงนั้น ความมืดในห้องเหมือนคลี่ตัวออก เผยให้เห็นร่างชายหนุ่มสูงใหญ่ ดวงตาของเขาเจิดจ้าในเงามืด มันเยือกเย็น แต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่เธอจับไม่ได้ คุณคือเธอถามเสียงสั่น ทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ตอนนี้ รวิศก้าวเข้ามาใกล้ แต่ยังคงเว้นระยะพอให้เธอหายใจได้ ฉันอยู่ใกล้เธอเสมอ เสียงทุ้มเต็มไปด้วยน้ำหนัก ไม่ว่ามันจะหมายถึงอะไรฉันก็ไม่ยอมให้ใครทำร้ายเธอ มีนารู้สึกถึงอ้อมแขนที่ยังไม่แตะตัว แต่เหมือนความอบอุ่นซ่อนอยู่ในอากาศ ทุกอย่างรอบตัวเธอเหมือนหยุดชั่วขณะ ฝนด้านนอกยังคงตกหนัก ฟ้าร้องดังก้องราวกับเตือนบางสิ่ง คุณทำไมถึงรู้ว่าฉันกลัวเธอสั่น และทำไมคุณถึงไม่เหมือนคนที่ฉันคิดว่าคุณเป็น รวิศก้มหน้าลง ดวงตาของเขาจ้องมาที่เธออย่างลึก เพราะฉันไม่เคยเป็นคนธรรมดา เสียงเขาเบาลงแต่แฝงความเด็ดขาด ฉันเป็น CEO ใช่ แต่ไม่ใช่แค่คนที่มีอำนาจและเงิน ฉันมีความลับที่ไม่มีใครรู้ และเธอคือกุญแจสำคัญที่จะเปิดมัน มีนาตัวแข็งค้าง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกหมุนช้าลง ทุกคำพูดของเขาเป็นเหมือนดาบคมกรีดเข้าไปในหัวใจ กุญแจอะไร เเธอถามเสียงเบา แต่เต็มไปด้วยความอยากรู้และหวาดกลัว รวิศเดินเข้ามาใกล้อีกก้าว มือของเขายื่นออกมาอย่างช้าๆ ถ้าเธอพร้อม ฉันจะพาเธอไปเห็นทุกอย่าง ฝนยังคงซัดเข้ามาทางหน้าต่าง เสียงฟ้าผ่าดังก้องสถาน ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนจะระเบิดออก แต่ดวงตาของรวิศกลับนิ่งสงบ เหมือนเขารู้ทุกสิ่งที่กำลังจะเกิด มีนาเบิกตากว้าง ในใจเต็มไปด้วยคำถามนับพัน ถ้าฉันไปกับคุณ ฉันจะปลอดภัยหรือไม่ รวิศยิ้มบาง รอยยิ้มที่ทั้งอบอุ่นและเยือกเย็น ฉันไม่สามารถสัญญาได้ว่าจะง่าย แต่ฉันสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างเธอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เสียงฝีเท้าจากด้านนอกดังขึ้นอีกครั้ง หนักแน่นและใกล้เข้ามา มีนาเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนถูกดึงเข้าสู่โลกใหม่ที่เธอไม่เคยรู้จัก เราต้องไปรวิศกระซิบ มือเขาสัมผัสข้อมือเธอเบาๆ สัมผัสนั้นทำให้ใจของเธอสั่นสะท้าน แต่ก็ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยแปลกๆ มีนาพยักหน้า แม้ยังกลัวจนตัวสั่น แต่ในใจลึกๆเธอรู้ว่า ถ้าไม่ไปตอนนี้ เธออาจไม่มีโอกาสกลับมาอีก รวิศเปิดประตู ฝนตกกระหน่ำเข้ามา ลมพัดแรงจนผมของมีนาเปียกโชก แต่ร่างของเขายังมั่นคง เหมือนเป็นป้อมปราการเดียวในโลกอันโหดร้ายนี้ จับมือฉันไว้เขาพูด ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะไม่ต้องเดินคนเดียว มีนาก้าวเข้ามาใกล้ มือเล็กของเธอสั่นขณะจับมือเขา หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา สายฝนซัดเข้าร่าง แต่เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นและพลังบางอย่างจากเขา รวิศพาเธอก้าวผ่านประตู โลกด้านนอกเปลี่ยนไป เธอเห็นความมืดฝนฟ้าและความลึกลับ แต่สายตาของเขายังคงจ้องมาที่เธอ เหมือนกำลังบอกว่าไม่ว่ามันจะอันตรายแค่ไหน เธอจะไม่ถูกทิ้งให้ต่อสู้เพียงลำพัง และในค่ำคืนนั้น เมื่อสายฝนกระหน่ำลงมาอย่างไม่หยุด มีนาได้รู้ว่า ชีวิตของเธอ เพิ่งเริ่มต้นเข้าสู่เรื่องราวที่เหนือจินตนาการ และชายหนุ่มที่เธอเคยคิดว่าเป็นแค่เจ้าบ่าวธรรมดา กลับซ่อนความลับที่สามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบของเธอได้ในมือเดียว รวิศก้าวนำมีนาออกจากบ้าน ฝนยังคงซัดกระหน่ำ ละอองน้ำปะทะใบหน้าและผมของเธอจนเปียกโชก แต่ทุกครั้งที่มือของเขาสัมผัสมือเธอ มีนากลับรู้สึกถึงความอบอุ่นแปลกประหลาด เหมือนเป็นโล่กำบังจากโลกที่กำลังถล่มลงมารอบตัว พวกเขาเดินผ่านถนนเปียก แสงไฟจากโคมข้างทางสะท้อนบนพื้นน้ำ ทำให้ทุกอย่างดูพร่าเลือนเหมือนโลกอีกใบ เสียงฟ้าร้องและฝนกระหน่ำผสมกันจนหัวใจของมีนาแทบระเบิด แต่รวิศยังคงยืนสงบข้างเธอ เหมือนภูเขาที่ไม่มีวันล้ม เราจะไปที่ไหนกัน มีนาเอ่ย เสียงเธอสั่นเพราะทั้งหนาวและกลัว รวิศเพียงมองเธอ ดวงตาคมของเขาเยือกเย็นแต่มีประกายบางอย่าง ที่ที่เธอจะได้รู้ความจริงทั้งหมด มีนาเงียบ คำตอบนั้นไม่ชัดเจนแต่กลับทำให้หัวใจของเธอสับสนและหวาดกลัว เธออยากถาม อยากรู้ แต่ก็กลัวคำตอบที่อาจทำให้เธอตกใจจนไม่สามารถยืนได้ พวกเขาเดินมาถึงรถสีดำที่จอดอยู่ รวิศเปิดประตูให้เธอ สายตาของเขาจ้องมาที่เธอ เหมือนบอกให้เธอมั่นใจแม้ความจริงจะอันตรายเพียงใด รถแล่นออกไปบนถนนเปียก เสียงยางบดกับน้ำดังตุบๆ มีนานั่งข้างหน้าต่างมองฝนและแสงไฟที่พร่าเลือนผ่านกระจก หัวใจเธอเต้นแรง ทุกความคิดวนซ้ำอยู่ในหัว ใครกันแน่คือชายคนนี้ ทำไมแม่ต้องพาเธอเข้ามาในเรื่องราวนี้ และที่สำคัญ เธอจะรอดจากสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือไม่ รวิศหันมามองเธอ กลัวใช่ไหม เขาพูดเสียงทุ้มและแผ่วเบา ฉันก็เคยกลัวเหมือนกัน มีนามองเขา ไม่เข้าใจว่าเหตุใดคำพูดของเขาถึงทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยบางส่วน แม้ว่าทุกอย่างรอบตัวจะเต็มไปด้วยเงามืดและความไม่แน่นอน เรากำลังจะไปที่บริษัทของฉัน รวิศกล่าวต่อ ที่นั่น เธอจะเห็นทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังหน้ากากของฉัน รถแล่นผ่านถนนที่เงียบ แสงไฟจากถนนน้อยมาก ฝนตกหนักจนแทบไม่เห็นทางข้างหน้า มีนาเกรงตัว มือจับพนักพิงเก้าอี้แน่น หัวใจเหมือนถูกบีบทุกวินาที ทำไมต้องเป็นฉัน เธอถามเบาๆ แต่รวิศไม่ตอบทันที เขาหันมามองเพียงนิ่ง ดวงตาเขาซ่อนอะไรบางอย่างไว้ บางอย่างที่มีนาไม่สามารถเดาได้ และทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้น มีนาเหลือบไปมอง แต่ไม่ใช่โทรศัพท์ของเธอ เป็นโทรศัพท์ของรวิศที่สั่นอยู่บนคอนโซล เขาเปิดดูข้อความ ใบหน้าของเขาแปรเปลี่ยน จากสงบ เป็นจริงจัง สายตาเยือกเย็นจับจ้องออกไปนอกหน้าต่าง มีนา เธอต้องพร้อม เขาพูดเสียงหนัก สิ่งที่จะเกิดขึ้น จะเปลี่ยนชีวิตของเราไปตลอดกาล ฝนยังคงตก ฟ้าผ่าดังก้อง และมีนาเริ่มรู้สึกถึงความจริงที่ใกล้เข้ามา บางสิ่งที่ลึกลับและอันตรายกำลังรอพวกเขาอยู่ และเธอไม่สามารถหันหลังกลับได้อีกต่อไป ทุกลมหายใจทุกหยดฝนทุกความมืด เหมือนกำลังเรียกให้เธอเดินต่อไป เข้าสู่โลกของชายหนุ่มผู้เยือกเย็น และความลับที่ซ่อนอยู่ ซึ่งหากเปิดเผยแล้ว ชีวิตของมีนาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ฝนเริ่มซาลง แสงเช้าอ่อนๆสาดผ่านกระจกหน้ารถทำให้โลกภายนอกเริ่มชัดเจนขึ้น มีนาเอนตัวพิงเบาะ หัวใจที่เต้นรัวค่อยๆเริ่มสงบลง รวิศหันมามองเธอ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า เธอเข้มแข็งกว่าที่ฉันคิด เสียงทุ้มแผ่วเบา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะผ่านมันไปด้วยกัน รถจอดหน้าตึกสูงของบริษัท ตึกที่ครั้งหนึ่งเธอเคยคิดว่าไกลเกินเอื้อม แต่ตอนนี้ เธอรู้สึกว่าเธออยู่ตรงนี้ และเธอมีสิทธิ์ที่จะก้าวเข้าไป มือของรวิศยื่นมา เธอจับมือเขาแน่น รอยยิ้มของทั้งคู่เผยความไว้วางใจ ความกลัวและความสับสนค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความมั่นใจ พวกเขาก้าวขึ้นบันไดของตึก โลกแห่งอำนาจและความลับเปิดกว้างต่อหน้า แต่มีนาไม่รู้สึกหวาดกลัวอีกแล้ว เพราะเธอรู้ว่า ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เธอไม่ได้ต้องเผชิญมันเพียงลำพัง รวิศถือประตูให้เธอเข้า แสงแดดสาดเข้ามาในห้องทำงานใหญ่ และที่นั่น ทุกความลับที่ซ่อนอยู่รอให้เธอค้นพบ แต่ไม่ใช่ด้วยความกลัวอีกต่อไป แต่ด้วยความอยากรู้และความกล้า มีนาส่งยิ้มให้เขา และรวิศตอบยิ้ม สองมือที่จับกันแน่น เหมือนเป็นสัญญาว่า ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยากลำบากเพียงใด พวกเขาจะก้าวไปด้วยกัน ฝนที่ตกหนักเมื่อคืน และความลึกลับที่แฝงอยู่รอบตัว ตอนนี้กลายเป็นเพียงบทเริ่มต้น ของชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง ความรัก และความลับที่รอการเปิดเผย และในวันนั้น มีนาได้เรียนรู้ว่า แม้โชคชะตาจะบีบบังคับและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่การเผชิญหน้ากับมันด้วยความกล้า และการมีคนที่ไว้ใจอยู่เคียงข้าง สามารถเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นพลัง และเปลี่ยนชีวิตให้สวยงามเกินกว่าที่เธอเคยจินตนาการ มีนาและรวิศยืนเคียงข้างกัน มองออกไปยังเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยแสงไฟและความเป็นไปได้ และครั้งแรกในชีวิตของเธอ เธอรู้สึกว่าเธอพร้อมสำหรับทุกสิ่ง และโลกทั้งใบก็พร้อมที่จะเปิดรับเธอเช่นกัน